สวัสดีครับสาระพระเครื่องบายกิติครับอยู่วัดบ้านดอนใหญ่ครับ นี่บริเวณปากตูวัด บ้านดอนใหญ่ครับ อันนี้ ให้ดูบรรยากาศ นะฮะ ก็ นี่ให้ดูบรรยากาศนี่ญาติโยมลูกศิษย์นะฮะ นี่ อยู่ที่บริเวณวัดครับนะก่อนที่หลวงตาจะเดินธุดงค์มาถึง หลวงตาพักที่นี่เหรอ
นะ
หลวงตาพักวัดนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
หลวงตาไม่
แต่เห็นคนอยู่นี่ไง
ฮะ
คนเขาเข้าไปไหม
ไม่รู้ไม่เห็น ก็นั่นวางอยู่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
เพิ่งจะมาถึงรถผมจอดอยู่นี่
อ๋ออันนี้ให้ดูบรรยากาศหน้าวัด
เพิ่งมาถึง
ดอนใหญ่ครับนี่วัดดอนใหญ่ฮะแต่ว่าคนออกแค่นี้ไม่มั่นใจว่าหลวงตาจะพักที่นี่หรือเปล่าจำวัดที่นี่หรือเปล่า ก็ นะก็ให้ดูเป็น นะ นี่บรรยากาศนะฮะลูกศิษย์ลูกหาร้อนโอ้โหเปรี้ยงๆเลยนะ
บ้านตะเคียน
ร้อนเปรี้ยงๆเลยเนาะโอ้โหนี่อดทนมากเลยเนาะ กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว
จะมุ้งเลยนะ บ่ายโมง 44แล้วจ้ะ
มา
โน่หลวงพ่อแบบ
ใช่
อย่างนี้เลยอ่ะหลวงพ่อ
โอ้พูดโดนเลยเนี่ย โดนเลยอ่ะ
เราไม่ร้อนเท่าหลวงพ่อ
ถอดรองเท้าดิ <laughs> โอเค อันนี้โอเคไปก่อน ไปก่อนโอเคครับบรรยากาศหน้าวัด ดอนใหญ่นะ ก็หลวงตายังมาไม่ถึงนะหลวงตายังมาไม่ถึง ก็ให้ดูบรรยากาศ โอ้โหต้องเอาผ้าคลุมหัวต้องหมวกใส่ต้อง
ถึงไหนแล้ว
อะ
มาถึงไหนแล้ว
ถามใครเดีย ผมก็ขับรถเลยมา ขับรถมาจอดอ่ะแล้วก็ทิ้งหลวงตาไว้นู่นหลวงตาเดินผมก็ต้องเดินกลับไปผมยังไม่รู้เลยหลวงตาถึงไหนแล้ว
เอาหัวออกไงก็ถ่ายรูป
โอ้โหคลุมนะดีแล้วเดี๋ยวตอนหลวงตามาถึงก็ต้องเอาออกนะ
นั่นเอง
ร่มด้วยเอาออกด้วย ตอนนี้เอาคลุมไปก่อน
ยังไม่มาถึงดอกยิกอยู่นู่น
นั่นแหละ โอ้โห
เขาไปรัดไทยอยู่นู่นนี้ ไม่แล้วตรงไหนบ้าง ไม่เดินไม่เดินขาด
บรรยากาศโอเค เอาแค่นี้ก่อนบรรยากาศแค่นี้ก่อน